มันก็แกนแต่มันบ่แกนมันก็แดงแล้วตัว นี่หยังจะไป ซองอย่าง
เอามันแก่นเนาะ เบิ่งพี่น้องต้องได้เห็ดอันอันลุมไว้ก่อนมันแก่น ครับผม ดินแก่นพี่น้องเดี๋ยวผมกำขึ้นมาให้เบิ่ง มันเป็นเป็นทราย ทรายมันดูดพี่น้องมันเลยแก่น
น้ำหลาย
ดำนาพี่น้องดำนา
ให้ซุ่มนั่นดิ
สวัสดีครับผมกับผมบ่าวสกลโคตรสว่างมื้อนี้แม่เฒ่าบอกให้มาดำนาแต่เช้าพี่น้องแต่ว่าผมออกมาสายๆเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่นออกมาแต่หกโมงนะครับผมคาเห็ดกับลูกอยู่นะครับมาเบิ่งเนี้ยเพิ่นเพิ่นจนสิแล้วล่ะครับนะครับก็เลย ก็เลยว่าแม่เฒ่าผมขอถ่ายคลิปเด้อซั่น <laughs> แม่เฒ่าหัวพี่น้อง <laughs> นะครับฝนตกครับนะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับอ่ะเดี๋ยว ประมาณงานหนึงบ่แม่นี่
งานหนึ่งงานหนึ่ง
ประมาณงานหนึ่งเมด <laughs> เมดไปสามสิบ อันเขาเป็นอย่างสามสิบมัดแล้วครับก้าครับผมนะครับ
สามสิบเอ็ดก็บ่พอเอามาอีกจักมัด
สามสิบเอ็ดเข้ามาอีกหกมัดครับ นี่ครับผม
คือว่าสามสิบเจ็ดจ้ะคือนาลบสี่สิบก็เด้อ
นี่ครับ ลูกเคยบ่ได้หัวดีที่พี่น้องแต่ว่า อันจอบว่าเพิ่นดำครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งก่อนอย่างที่ออกมานะครับ นี่ครับผมเอาไปเอามาจนสิแล้วแล้วครับ
เหยียบก็บ่บุ่มเลย
นี่ครับ อยู่ นาอยู่บ้านโนนเสาขวัญนะครับอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนางามบ่พี่น้องนะครับคอมเมนต์มาเด้อครับงามบ่พูนะเขียวอร่ามงามตานะครับ ในน้ำมีปลาในนามีหญ้าเออมีข้าวบ่พิษนะครับหญ้ากระไรน้ำเข้ากระไรน้ำนะครับ บรรยากาศดำนานะครับ บัดนี้ผมสิลงไปดำก่อนนะบัดนี้ไปเขาเอิ้นว่าไปสร้างภาพจักข้าวก่อนนะครับนะครับเดี๋ยวสิไปสร้างภาพถือก้าจักข้าวก่อน เสียเอาจุกตรงกะ เคยดำตั้งแต่ก่อนไปอิสราเอลห้าปีขึ้นหลังนะครับ
ได้ดับแต่เทียบ่เห็นแต่โลกา
อ่า <laughs> ไม่เอาเบาในดำจะเชื่อเพราะท่านเห็นตลกกะโอ้แม่ก็จะว่าว่าผมร้ายเป็นกีดำอยู่หั่นละเนาะโอ้ยโอ้ยตอนนั้นมัน อย่างเดือนพฤศจิกาเนาะไปอันอิสราเอลพี่น้องช่วงนั้นเกี่ยวเข้าบ่แม่
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขา
อ่าเกี่ยวเข้าครับโอ้ยเอา
แม่ก็เกี่ยว
ลำพิษก่อนแม่เท่ากัน
เกี่ยว สามงาน
<laughs> อืมครับ นี่ครับผม นี่ละพี่น้องเป็นยังเป็นยังจังอยากไปไต้หวันพี่น้องนี่ละครับถ้าบ่อยากเห็นหน้ากับฟ้าไปหาเห็นงานต่างประเทศพุ่นละพี่น้อง <laughs> นะครับโอ้ย
มาดามหน้าแก่
อ่านี่ครับผมหน้าแก่นนะครับแม่ว่าไม่อันนี้ของไผ่นี่มานั่งเฝ้าอยู่นี่
<laughs> พอจะคน
บ่โอ้ยยันยันเพิ่นเนี่ยว่านี่มานั่งเฝ้า <laughs> นะครับเอาโอเคครับนี่ครับบรรยากาศนะครับผม นะครับ ช่วงนี้อยู่ใส่พี่น้องแฟนเพจ เอฟ ซี ดำแล้วหรือเปล่าครับนะครับถ้าดำแล้วล่ะคอมเมนต์มาเด้อถ่ายรูปลงมาในคลิปนี้นะนะครับไผ่หน้างามกว่ากันนะครับอ่าถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับผมวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับผมอยู่ให้อยู่หน้านะครับอ่าวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับผมนะครับจักหน่อยเข้างามนี่เพิ่นกะสิ พากันไปใส่เบ็ดดิบาทนี่นะครับผมหาใส่เบ็ดใส่หยังนะครับ อากาศเอา ครับผม ค่าแต่ฟอยไรไม่เท่ากำลังสิว่าโอ้ยบ่ลงมาดำจักเทื่อเพิ่นสิว่าแล้วเนาะครับ ค่าแต่ถ่ายคลิปอยู่หั่นเพิ่นว่านะครับ ตอนนี้ครับยังบ่ฮอดสามโมงเช้าอยู่พี่น้องนะครับเพิ่ง
จักโมงล่ะจักโมง
ตอนนี้เวลานะครับเดี๋ยวเบิ่งเวลาให้ไม่เท่ากัน สองโมงสี่สิบหกนาทีครับตอนนี้นะครับ
สามโมงหมดจ้ะ
นะครับ เอาโอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนนะครับในพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับแล้วก็อย่าลืม ติดตามนะครับเพจบ่าวสกลคนสว่างนะครับเดี๋ยวกสิไปถ่ายทอดวิถีชีวิตแรงงานไทยในประเทศไต้หวันให้พี่น้องได้รับชมนะครับโอเคครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ